สวัสดีพี่น้องอีเนาะ ไม่ได้พี่เลอ จะมาบรรยายความมีเถงสู่ฟังเนาะ โอ้ย ตื่นมาแต่ละมื้อนะความคิดคนเนาะ คิดได้หลายตลบขนาด มื้อนึงคิดได้จักอย่าง น้อยนึงคิดหนึ่งน้อยนึงคิดอย่างหนึ่ง นั่นน่ะอันนี้กะ จากเป็นเฮอนาเนาะ บัดนี้ผัดมาคิด จะปรับมาเป็นศูนย์บัดนี้นะคิดว่าจะลงโซนยางเลยเบิ่งจ้างเพิ่นปรับเพิ่นหน้าได้ละ หมดเงินไปหลายพันอยู่ บัดนี้ไปมาคิดใหม่ ฝนตกแล้วผัด มาปรับเพิ่นหน้า มาเป็นโซนจะลงยางบัดนี้ดินผัดเป๊ะโอ้ยลำบากลำบนขนาด อันนี้ละเพิ่นว่ามันมีเทงแท้แน่นอนเนาะ อันเลิกอะ วันนี้พอเฮรถไถเพิ่นมาปรับ ปรับจาก ที่การจะเอ็ดเฮอหน้าพม่าเป็นศูนย์ว่าจะปุศูนย์อย่างมันก็ลำบากขนาด รถพัดดินอ่อนแล้วเด้ดินพัดดินเหนียวเนาะมันถือน้ำแล้วรถ โอ้ย ลำบากขนาด อันนี้ละเพิ่นว่ามันมีเถง มือนึงคือได้จากอย่าง อันน่ะ จากที่มาเอ็ดเฮอนาน้ำมีอ้างน้ำมีอ่างเฮอนาเต้าไม่ซาเสนะบัดไดแล้วละหูโปะ จบอยู่เอามาเป็นโซนยางแล้วก็ อยากเป็นเฮอนาเลยเบิ่งแดนน่ะ น้ำคือเพิ่นมีค้างจากเธอคือเพิ่นมีค้างเต้าไม่ซาเสือน่ะหูโปะ โอ้ยเป็น ขนาดเป็นเฮอนาน้ำอ่าง แล้วเพิ่นมีอ่างเบิ่งแด เหินโปะอยู่ในนี้ ปรับเป็นเฮินปรับเป็นโซนแล้วก็ดีคือเดี๋ยวเนาะนะสัมพ่อน้ำเลิกพันมีอ้างเอเธอหน้านะ ฝนตกเอินตะฟ้าแล้วเธอหน้าก็แห้ง ต้องมีซาซึมันเพิ่นโปะอยู่ในนี้เอ็ดหูเอ็ดหังลงห้วยทราย ย้อยย้ายย้อยย้ายเนาะฝนตกลงมาแล้วรถ แผนเนาะมันเป็นดินเป๊ะดินอันนั้นแล้วรถเอาเอ็ดได้สำเร็จก็เอา ปรับจากเฮอหน้ามาเป็นศูนย์บัดนี้ ความคิดคนมันมีเถงอันนี้แหละเนาะ มือนึงคิดได้หลายตลก คิดนั้นคิดนี้ค้านเอ็ดนาแล้วจะมาไปเอ็ดศูนย์บัดนี้ ปรับเป็นศูนย์ จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้ละเด้อขอบคุณสวัสดีค่ะ